สวัสดีกับเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้มาพบกับ MG EP พัทกันสวยคันนี้ป้ายแดงคันนี้นะครับ เข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับสามบานหน้าหกสิบ สามบานหลังแปดสิบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการรีวิวฟิล์มกันนะครับ
และนี่ก็คือ MG ป้ายแดงนะครับ MG EV Plus นะครับ เป็น รถไฟฟ้านะครับ เข้ามาทำการติดฟิล์มV-GARD นะครับสามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่ปกป้อง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอน แสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆเลยนะครับ ให้ความเป็น private เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะครับสามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้ง หกสิบ และ แปดสิบ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นฟิล์มที่ ปกป้อง ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับ เป็นซูเปอร์นาโนเซรามิกนะครับ เป็นฟิล์ม นวัตกรรมที่ ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับฟิล์มนะครับ ฟิล์มมีหลากหลายนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิก นาโนเซรามิก ซูเปอร์นาโนเซรามิก และนี่คือภายในนะครับ สามบานหน้า หกสิบ สามบานหลัง แปดสิบ นะครับ ดูนะครับ ให้ความเป็นส่วนตัวด้านนอกนะครับ ภายในก็ให้ความสบายตานะครับ นี่นะฮะ วันนี้แดดดีมากๆเลยครับ แต่ภายนอกแรงมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับการตากฟิล์มมากๆเลยครับ นี่คือฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะฮะสามบานหน้า หกสิบ นะครับ สามบานหลัง แปดสิบ นะครับ เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัว เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับ เป็นฟิล์มที่ประหยัดพลังงานนะครับทำให้ ประหยัดน้ำมันนะครับทำให้ประหยัด คอมเพรสเซอร์นะครับ ยืดอายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์ได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา นี่คือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ
เสร็จนะครับเราจะข้ามไปที่คาแคร์ A Plus นะครับเพื่อทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟูนะครับแล้วมาจอดตากแดดตรงนี้นะครับให้หัวหน้าช่างหนึ่งช่างเต้ยได้ดูแลทำการเก็บฟิล์มนะครับ เพื่อที่จะดูนะครับส่งมอบให้กับท่านลูกค้านะครับ ว่าฟิล์มมันไม่เข้ารูปตรงไหนมันเป็นตรงไหนบ้างนะครับ เราจะได้เก็บ ข้อมูลนะครับ เก็บรายละเอียดให้กับท่านลูกค้านะครับ อย่าลืมนะครับท่านลูกค้าท่านไหนนะครับถ้าออกรถไฟฟ้าออกรถป้ายแดงนะครับแล้วอยากติดฟิล์มดีๆทีเดียวไปเลยนะครับก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฟิล์มนะครับคำว่าเซรามิกนะครับมีฟิล์มเซรามิกมีนาโนเซรามิกมีซูเปอร์นาโนเซรามิกนะครับมีสามอย่างนะครับต้องดูนะครับฟิล์มซูเปอร์นาโนเซรามิกจะปกป้อง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut อ่าแล้วกันความร้อนได้ทั้ง หกสิบ และ แปดสิบ ได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับมันเพื่อเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับดูใหม่แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ